คลิปนี้จะทำขึ้นเพื่อความบันเทิงและความสนุกสนานเท่านั้นนะครับ ไม่แนะนำให้ใครเล่นตามหรือทำตามนะ ดูอย่างเดียวก็พอจะได้ไม่เจ็บตัว สวัสดีคุณผู้ชมทุกท่านนะครับ คลิปนี้เราอยู่กันในเว็บ Good Bet เจ็ดหนึ่งหนึ่ง มาหาเพนกวินเพื่อนรักซะหน่อย แต่งบไม่เยอะนะ สองเค เพราะฉะนั้นเอาเบ็ดยี่สิบก็แล้วกัน ไปครับ ขอบวกสัก หก เจ็ด แปด เก้า ร้อยหมื่นอะไรก็พอนะ เล่นแบบเล่นปั่นแก้เครียดอ่ะ เออ ปั่นแก้เซ็ง ได้เข้าก็ถือว่าดี ถ้าไม่ได้เข้าก็ ก็ไม่ดีนะ ต้องแตกดิวะ เล่นไม่อยากแตกจะเล่นทำไม เอาข้างหน้าออกไป ไหล ไอ้บ้า เอ้ย เพนกวินเพื่อนรัก สวย โอ้ข้างหน้าอย่างโล่ง ต้อง ต้องแล้วครับ โอ้เฮ้ยปุ๊บจุดปุ๊บโอ้โห คอมโบที่สองไม่เจอเลย เก้าสิบแปดรอบแล้วเนี่ย โอ้ อะไรวะ อืม เพนกวิน ไอ้กวิน ต่อ นี่แหละ จังหวะนี้แหละ โอ้ เป็นไปได้ครับ ไม่มีคอมโบสองสักครั้ง หมดพันหนึ่งแล้วอะ ก็ยังไม่คอมโบสองให้สักที ดูมันทำสักครั้งเถอะ เนาะ โอ้โห ไอ้บ้าเอ้ย เป็นไปได้ เออ สองก้อน เออโอ้โหได้เข้าแล้วครับ จริงๆเกมนี้มันไม่ใช่เกมที่เข้าโบนัสยากอะไรมากขนาดนี้นะ เพราะปกติเข้าไปมันก็เกลือ เนี่ย มันก็เป็นแบบเนี้ย อะไรวะ เพื่อนรัก ไอ้เพื่อนรัก สองพันก็เสียดายอยู่นะเว้ย โอ้ นิ่งเหลือเกิน ไม่รอดครับ โชว์ไปเพนกวินเก้าชีวิต นี่ไงเก้าชีวิต จัดไปดิ สองก้อน สองก้อนเท่านั้นไอ้บ้าเอ้ยไม่เข้าอีก เออ เอาข้างหน้าออกไปสี่ก้อนรู้เรื่องนะโอ้โหมึงเหลือก้อนหนึ่งทำไมวะเนี่ย เพนกวินเก้าชีวิตกูไม่เข้า อืม ฮึบ ต่อ ต่อไปครับต่อไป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  ต่อไป เออโอ้โหอีกก้อนหนึ่ง เหลือไว้ทำเพื่อ อ่า จัดไป สี่ก้อนจัดไปเพนกวินกับโอ้โหอีกก้อนหนึ่งอีกแล้ว เพนกวินเก้าชีวิต อืม อึบ อ่า อึบอึบอ่าอ่านี่ละกูเนี่ย มึง ยังไงวะ เฮ้ยหลังๆเริ่มเข้าดีแต่มันไม่ไปต่อเท่าไหร่ สามก้อนโอ้ยชีวิต ฮึบ จัดไปจัดไป นอนนา เจอกันใหม่คลิปหน้าครับ ไม่รอดว่ะเพนกวินเก้าชีวิต บ๊ายบายครับ